สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv กันอีกครั้งนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กลุ่ม I ใช่ไหมครับกลุ่ม I กับกลุ่ม H นะครับผมก็ ตกรอบทั้งคู่กอดคอกันตกรอบนะครับทั้งด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็ทางด้านของ บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ แพ้คาบ้านไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ทางด้านบีจีปทุมยูไนเต็ดก็โดนถลุงไป บุกไปเยือนทางด้านของยะโฮนะที่จริงยิงนำไปก่อนด้วยซ้ำแล้วก็ นักเตะต่างชาติของ BG ก็ไปทำแบบว่าแฮนด์บอลอ่ะนะครับแบบว่าไม่น่าเสียใบแดงเลยเนาะ ก็โดนจุดโทษก็นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งนะแล้วก็ทำให้ สกอร์ไหลแล้วก็ด้วยรูปแบบการเล่นของ BG ด้วยแหละมันก็เป็นก็เราก็เห็นกันอยู่ นะครับก็ทำลายสถิติหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าโอ้โห0 แต้มเลยนะ BG เนี่ยทำผลงานได้ย่ำแย่มากเลยนะครับสำหรับ ผลงานใน การเล่นรายการ AFC Champions League ในฤดูกาลนี้นะ บุรีรัมย์นี่ผมดูเนี่ย คืออย่างโกฟุเนี่ย บุกมาเยือนนะสภาพอากาศไม่ ได้ระคายเคือง วิธีการเล่นหรือว่าสไตล์การเล่นของเขาเลยสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะไม่ได้มีแบบว่า <laughs> ไม่ได้มีข้ออ้างเหมือนเราไปเยือนอะแบบว่าเราจะเยือนเราเวลาเราไปเยือนเราก็จะเอาอ้างเลยนะสภาพอากาศบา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 ใช่ไหมแต่ญี่ปุ่นนี่โอ้โห ผมนั่งดู โกฟุกับบุรีรัมย์เล่นอะโกฟุเล่น speed บอลเร็วกว่า บุรีรัมย์เยอะเลย speed บอลอะเอาง่ายผมสวิตช์ไปดูของ BG อะ ผมจุดร่วมอย่างหนึ่งนะที่ผมเห็นนะทั้ง BG ทั้งบุรีรัมย์นะพอเล่นใน AFC Champions League อะ คือว่า speed บอลช้ากว่าเขาอย่าง BG อ่ะผมเห็นนะ speed บอลช้ากว่า ยะโฮ นี่คือจุดที่แบบว่าเป็นปัญหามาทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาทั้งปีเนี่ยนะครับจุดบกพร่องที่แบบว่า เราเห็นมาตลอดนะว่าบอลไทย speed บอลช้า พอไปเจอระดับ เอเชียนะจะเห็นได้ชัดเลย อย่างของญี่ปุ่นอย่างโกฟู J2 ก็จริงนะ แต่มาตรฐานเขา เคี่ยวกว่าเรานะครับเขาเคี่ยวกว่าเราเยอะเลย เหนือกว่าเราเยอะเลย ตั้งแต่ต้นเกมผมนั่งดูต้นเกมอ่ะโอ้โหโกฟูแม่งบุกเอาอ่ะ แล้ว speed บอลการให้บอลอ่ะเขาแบบว่าน้ำหนักดีมากแล้วก็ speed บอลในการจ่ายบอล cross อะไรก็แล้วแต่แต่ฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยผมนั่งดูเนี่ยจ่ายบอลกันแบบว่าเปาะแปะแบบว่า speed บอลมันไม่ได้อะspeed บอลในการให้บอลอะไม่ได้เลยนะครับเอาง่ายๆภาพรวมผมจะมองถึงภาพรวมฟุตบอลไทยลีกไทยเราเนี่ย บอลโบราณบอลช้า ช้าเป็นเต่าอ่ะเอาง่ายๆ เขาอัปเกรดไปถึงไหนแล้วแต่เรายังเป็นบอลเต่าอยู่อ่ะก็เล่นบอล speed ช้าคิดช้าทำช้า ทั้งบุรีรัมย์วันนี้ผมนั่งดูทั้งบุรีรัมย์ทั้งบีจีอ่ะ นักเตะ ไทยลีกเรานะจับบอลแล้วคิดนาน เหมือนกันเดะเลยเหมือน pattern แบบว่าถอดแบบกันมาเดะเลย ภาพรวมของบอลไทย ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ อย่างของยะฮูตัดบอลเร็วคิดเร็วทำเร็ววิ่งเข้าหาบอล โดนฉกบอลไปหลายรอบเลยนะครับ อาจจะเป็นด้วยในส่วนของผู้เล่นน้อยกว่านู่นนี่นั่นแต่ การ compact แน่นนู่นนี่นั่นด้วยการไล่บอลยิ่ง ไปเล่นนอกบ้านแล้วโดนใบแดงอ่ะมันก็เสี่ยงโดนแล้วก็สกอร์ไหลนะครับ สกอร์ไหล ซึ่งภาพรวมจุดร่วมเดียวกันนั่นก็คือเรื่องของ speed บอลการเคลื่อนที่เหมือนเดิมนะครับผมพูดจนปากเปียกปากแฉะแล้วในเรื่องของ เขาเรียกว่า บ่นในเรื่องของ speed บอลความฟิตอะไรอย่างเงี้ย ของเราต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่แย่มากในภาพรวมทั้งบอล สโมสรทั้งบอลทีมชาตินะครับ นะครับแล้วก็ต้นปีหน้า เอเชียนคัพเห็นเรื่องยังมีปัญหาเรื่องซื้อลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นยังไม่มีใครซื้อนะลิขสิทธิ์ฟุตบอลเอเชียนคัพเดี๋ยว หา ดูตามช่องทางธรรมชาติเอาแล้วกันเนาะ ต้องช่องทาง <laughs> ธรรมชาติเอาแล้วกันเนาะเอเชียนคัพนะครับทีมชาติไทย ก็ นั่นแหละครับท่านผู้ชม เหมือนเราเป็นยุค ฟุตบอลยุค เมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะ ผมนั่งดูอ่ะเรื่องของ speed บอลเรื่องของความ การวิธีการเล่นของเราอ่ะ ภาพรวมนะครับพูดถึงภาพรวมนะ ผลงานมันก็เลยออกมาเป็นอย่างเงี้ยทั้งสโมสรที่ไปเล่นในเอเชียทั้งในส่วนของ ทีมชาติไทยเรา ทีมชาติไทยเรา นะครับด้วยนั่นเองนะครับผลงานมันก็เลยเป็นประมาณนั้น อันนี้ผมพูดถึงภาพรวมทั้งหมดเนาะ อาจจะมีจุดที่แบบว่าเราก็มีความหวังเล็กๆอยู่บ้างนั่นก็คือ Bangkok United ที่ยังมีความผมเคยพูดไปแล้วผมเคยท่านผู้ชมไปย้อนดูได้ว่า Bangkok มีการพัฒนาการที่ดีในเรื่องของ การ ปรับวิธีการเล่นเนาะให้มัน modern football ขึ้น modern football ขึ้นก็อาจจะมี ถ้าฤดูกาลนี้นะ ในเรื่องผลงานในเรื่องของรูปแบบการเล่นอะไรอย่างเงี้ย วิธีการเล่นเนี่ยผมว่าแบงคอกดูดีในบรรดาหลายๆทีมในสโมสรในไทยเลย มันก็สะท้อนถึงผลงานนั่นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ 1 ทุ่มเนาะทางด้านของแบงคอกยูไนเต็ดก็จะ บุกไปเยือนทางด้านของชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นั่นก็คือเป็นบทพิสูจน์อีกบทหนึ่งว่าเอ้ยพอบุกไปเยือนเกาหลีแล้วเป็นอย่างไร บุกไปเยือนจะมาตรรักษามาตรฐานได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเสมอได้ก็สุดยอดละหรือว่าพลิกชนะได้ก็สุดยอดวันนี้รู้สึกว่าอุนซานกับ ฟอนตาเล่ก็เจอกันแล้วก็ กดกันไม่ลงนะครับก็เสมอกันไป 1-1 มั้ง นะครับ อ่ะก็ ผมพูดถึงภาพรวมมาตรฐานเนาะ มาตรฐานบอลไทยอ่ะมันเป็นเหมือนแบบว่า เหมือนบอลยุคเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะ เหมือนยังไม่ได้อัปเกรดอ่ะ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ ย่ำแย่บอบช้ำที่สุดอะทั้งเรื่องผลงานวิธีการเล่นต่างๆนะครับ มันทำให้แบบว่ายังไงมันไม่กระชุ่มกระชวยหรือว่ามันห่อเหี่ยวใจนะว่า เฮ้ยทำไมเราเล่นได้แค่นี้เองหรอวะอะไรอย่างเงี้ย มันจะอารมณ์อย่างเงี้ยอารมณ์แฟนบอลอะแบบว่ามันเล่นได้แค่นี้จริงๆหรอวะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ที่จริงอะ ยะโฮเขาก็ไม่ได้กระโดดเราไปมากนะครับ เขาก็แต่เขาขยับขึ้นมาเรื่อยๆเขาขยับขึ้นมาเรื่อยๆในเรื่องของมาตรฐานการเล่นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ภาพรวมนะ ทั้งบอลลีกเรา อันนี้ผมอย่าว่าผมนะผมมองว่าไทยลีกเล่นบอลเต่า เนาะพอไปเล่นเอเชียมันก็เลยอย่างที่เห็นนะ ท่านผู้ชมถ้าใครได้ดูนัด BG โอ้โห นักเตะยะโฮ ฉกบอลวิ่งเข้าหาบอลเร็วตัดบอลเร็ว เราจับบอลช้าอย่างบุรีรัมย์เหมือนกันบุรีรัมย์ก็เล่นสไตล์เนี้ยก็คือว่า นักเตะภาพรวมก็คือว่าพอได้บอลเสร็จ จับบอลแล้วคิดนาน ไปหน่อยโกฟุวิ่งเข้ามาถึงตัวละอะไรอย่างเงี้ย จ่ายบอลก็บอลไม่มีน้ำหนัก จ่ายบอลขาดขาดเกินเกิน แล้วก็ไม่แม่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับในขณะที่ท่านผู้ชมถ้าสังเกตดูผมดูฝั่งสองฝั่งนะโกฟุโอ้โหแม่งแดดก็เปรี้ยงๆนะ 4:30 นนะ ร้อนๆนะ ความฟิตมันแบบว่าโอ้โหวิ่งเร็ววิ่งเร็วเอาง่ายๆวิ่งเร็วกับบุรีรัมย์อะ นักเตะทุกตัวของโกฟุมันวิ่งเคลื่อนที่เร็วกว่าบุรีรัมย์อะ ขยับเร็วอะอย่างของเรา อย่างของบุรีรัมย์เรามันก็รับแน่นอยู่นะแต่จังหวะครอสลูกกลางอากาศก็โดดสู้เขาไม่ได้อีก ลูกครอสอะไรเงี้ยเคลียร์บอลไม่ขาดอีกอะไรเงี้ย แล้วบอลแทงทะลุอะไรเงี้ยแทงทะลุแตะ แตะแล้วฉีกวิ่งฉีกอ่ะ ก็โดนอีก บุรีรัมย์เป็นตั้งแต่นัดที่เจอกับเมลเบิร์นละที่ผมเคยแคปมาให้ดูนะ นะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ เอาง่ายๆผมสรุปงี้ว่าบอลไทยเราเล่นเหมือนเมื่อ10 ปีที่แล้วซึ่งมันเป็นบอลเต่าไปแล้วอย่างนั้นนะอย่างนั้นนะประมาณนั้นนะภาพรวมผลงานมันก็เลยออกมาอย่างที่เห็นว่าสรุปภาพรวมท่านผู้ชมไปย้อน flashback ไปนะว่าทั้งปีแล้วเนี่ยผลงานเราทั้งทีมชาติสโมสรอะไรก็แล้วแต่ บทสรุปก็คือ มันไม่ได้ดีขึ้นเลยหรือว่ามันไม่ได้มีแบบพัฒนาก้าวกระโดดขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ปี 2023 เนี่ย บรรดาหลายๆชาติหลายทีมเขาก็พยายามเร่งพัฒนาขึ้นมาเอาง่ายๆอย่างทีมอย่างฮานอยยังพลิกเอาชนะอุระวะได้อะมันทำให้เห็นว่า เวียดนามมาเลมันเริ่มจะแบบว่า เขามีพัฒนาการที่เราเห็นอะมันสะท้อนหนึ่งผลงานได้ด้วยไง มันเห็นว่าเอ้ย รอบๆข้างเราเนี่ย เวียดนามไม่เบื่อไม่เมาเมื่อก่อนตามเรามาเลอะไรอย่างเงี้ย จากสูสีก็เริ่ม จะไปก่อนเราแล้วเนี่ย จะเห็นได้ชัดแล้ว เราเป็น เหมือนเต่ากับกระต่ายหรือเปล่าตอนนี้เราเป็นกระต่ายที่เชื่องช้าเหรอหรือว่ายังไง หรือว่าเขาขยับมาเรื่อยๆมาตรฐานตรงเนี้ย ผมว่ามาตรฐานเรา drop ลงไปเยอะเลยนะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าผมก็ตามเห็นบอลไทยมาตลอดแล้วก็ ผมก็บ่นตลอดว่าแม่งบอลไทย speed บอลมันช้าเคลื่อนที่ช้าจังวะ มันวิ่งกันเร็วกว่านี้ไม่ได้หรือวะอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ใครนั่งดูบุรีรัมย์กับโกฟูเห็นได้ชัดเลยโอ้โหแม่งโกฟูมันบุกมาเยือนเรานะเว้ย อากาศก็ร้อนนะเว้ย มันไม่มีข้ออ้างเรื่องนี้เลยนะเว้ย speed บอลมันวิ่งปลอเลย วิ่งเร็วเคลื่อนที่เร็วเหมือนมันเล่นอยู่บ้านมันเลยอ่ะ นะ ท่านผู้ชมครับ บอลไทยมันไม่มีความฟิตนั่นแหละครับท่านผู้ชม ซ้อมแค่นี้มันก็ได้แค่นี้ นะครับจะเอาอะไรมากมายเดี๋ยวเอเชียนคัพอ่ะ โอ้โหฝันร้ายเลยท่านผู้ชมครับเอเชียนคัพถ้าเล่นกันอย่างนี้นะคือวัตถุดิบเรามีเท่านี้อ่ะพอเราไปสู้ระดับเอเชีย เขาพัฒนากันเขา up level up level ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วไง แล้วเรายังเล่นบอลกันเหมือนเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะ มันช้าอะไรอย่างนั้นอ่ะ มันไม่ได้มันต้องคิดเร็วทำเร็วกว่านี้บอลไทยเรายังจับบอลยังคิด 3-4 วิอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันต้อง 1-2 วิแล้วหรือว่าบอลก่อนถึงบอลมันก็ต้อง สวิตช์บอลเร็วไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก่อนบอลมาถึงคุณต้องคำนวณไว้แล้วคุณจะเคลื่อนที่ไปตรงไหนอะไรยังไงคุณจะ มีวิธีการเล่นยังไงให้มันเร็วขึ้นใช่ไหมครับ บนบักเปียดบักแชมแล้วผมอะ ดู เรา เล่นบอลช้าอย่างนี้ไม่ทันกินเขาอะนะครับ แล้วมันก็จะส่งผลถึงทีมชาติเราด้วยเพราะว่าลีกเราเล่นประมาณเนี้ยเราเล่นได้ตอนเนี้ยพอเราคัดมาทีมชาติเราก็จะได้ประมาณเนี้ย สปีดบอลนู่นนี่นั่นอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นแหละครับคือภาพรวมนะภาพรวมเราเป็นอย่างนั้นอ่ะ เชยอ่ะ ก็นั่นแหละครับ มันก็ขมขื่นหน่อยนะท่านผู้ชมครับถ้าเรา วิธีการเล่นบอลเรายัง เป็นแบบนี้อยู่อะเนาะ มีเป็นแบบนี้อยู่อ่ะ มัน ก็จะไปได้ไม่ถึงไหนอ่ะนะครับ มันไปได้ไม่ถึงไหนเรายังเป็น XP อ่ะเข้าไป Windows 11 Windows 12แล้วอ่ะ Windows 10 11 12 แล้ว อย่างน้อยมันต้องอัปเกรดเป็น Windows 10 แล้วใช่ไหมอย่างน้อยก็ Windows 10 หน่อยสิ อันนี้เรายังเป็น XP แล้วอยู่อ่ะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็ ต้องเชียร์กันต่อไปนะครับเชียร์ผมเชียร์อย่างเดียวเชียร์ให้ มันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการพัฒนาขึ้นเนาะในการ ฝึกซ้อมอ่ะฝึกซ้อมอ่ะ เขาทำไมวิ่งไอ้ญี่ปุ่นอ่ะแม่งแดดเปรี้ยงๆอ่ะวันเนี้ย 4:30 อ่ะ มันวิ่งเอาวิ่งเอาอ่ะ มันไม่มีแบบว่า หอบ อะไรเลยนะครับ ผมเห็นโอ้โหทำไมโอ้โหมันทนความร้อนได้ยังไงวะมันทนความอากาศบ้านเราได้ไงวะอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นข้ออ้างคลาสสิก ของบ้านบอลไทยเรา บ่อยมาก ทั้งบทสัมภาษณ์ทั้ง อะไรนะทั้งกูรูอะไรบ้านเราว่าเฮ้ยเราไปเล่นบ้านเขานะสภาพอากาศเราไม่เหมือนกับบ้านเราโน่นนี่นั่นต้นไหน ญี่ปุ่นเกาหลีมันมาเล่นบ้านเรามันบ่นเรื่องนี้ไหม นั่นแหละบางทีไปสัมภาษณ์บางที ไม่รู้ดิบ้านเราสื่อบ้านเราก็จะเป็นเน้นว่าเรื่องสภาพอากาศเรื่องสภาพอากาศ มันอยู่ นะครับมันเป็นข้ออ้างคลาสสิกเวลาญี่ปุ่นเกาหลีมันมาเล่นบ้านเรามันไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหม ถลุงเราเอาถลุงเราเอาชนะได้กลับไปได้นู่นนี่นั่น มันเป็นเรื่องของมาตรฐานการฝึกซ้อม คุณซ้อมอย่างไงมันก็เห็นในสนามอย่างนั้นแหละนะครับ เห็นว่าถ้าฟิตจริงอ่ะมันก็เราก็เห็นในนั้นแหละนะครับ นะฮะภาพรวมนะครับ ก็อยากให้แก้จุดเนี้ย เอาง่ายๆตอนนี้ไม่ต้องอะไรมากแก้เรื่องความฟิตก่อน เรื่องความฟิตเนี่ยพอได้ความฟิตนะ มีชัยไปกว่าครึ่งเชื่อผม เหมือนเกาหลีเหนือ ได้ไปบอลโลกเพราะ ก่อนเราเพราะอะไรมันมีแค่ความฟิตมันก็เอามันก็ไปได้ใช่ไหม เดี๋ยวเทคนิคอะไรต่างๆอ่ะแท็กติกมันใส่ทีหลังได้ นะครับ อาจจะแล้วเรื่อง แท็กติกอ่ะมันก็นั่นแหละครับ ท่านผู้ชมครับก็ อย่างบุรีรัมย์เราก็รู้อยู่ใช่ไหมครับแท็กติกอ่ะนะ <laughs> นะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแบบเซ็งๆนะ ผมไม่ได้แบบว่า ดีใจอะไร แบบว่าเอ้ยจะแพ้ช่างแม่งมันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่คือผมอยากให้ปรับปรุงพัฒนา ให้มันดีขึ้นอ่ะให้มันอัปเกรดขึ้นได้ไหม อัปเกรดอ่ะความฟิตอ่ะ speed อ่ะคือเอาอย่างนี้ท่านผู้ชมครับถ้าความฟิตมา speed บอลมันจะมาตามเชื่อผมไหม ถ้า speed ถ้าความฟิตมานะครับ speed บอลมันจะมาตาม มันจะมาตามโดยปริยายเลย เพราะอะไรเพราะว่ามาความฟิตมา ที่ speed เรา drop เราช้าเพราะกำลังแข้งกำลังขามันหอบมันเหนื่อย มันก็เอื่อยเฉยมันก็ช้าใช่ไหมครับ นี่แหละฟุตบอล11คนหัวใจหลักคือความฟิต นั่นแหละครับท่านผู้ชม มึงพูดง่ายแต่ทำยากมันต้องใช้เวลา เขาเรียกว่าเรื่องฟิตเอาง่ายท่านผู้ชมอันนี้ มันปี2023แล้ววิทยาศาสตร์การกีฬามันไปถึงไหนแล้ว ใช่ไหมแทนที่จะไปทุ่มซื้อนักเตะต่างชาติแพงๆมา มึงเอาเงินมาลงทุนในเรื่องของฟิตเนสเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาแบบว่าจริงๆจังๆไหมทุ่มทุนสร้างเหมือน เจ้าชายยะโฮนะโอ้โหเขาสร้างฟิตเนสสร้างอะไรนะ ไอสนามเขาอะนะครับดูนักเตะยะโฮดิแม่งวิ่งเอาวิ่งเอา ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ เราอย่าเป็นบอลโบราณบอลไทยโบราณเมื่อ10 ปีที่แล้วสิ นะครับ มันพัฒนาขึ้นเนาะ เราอยากเห็นมันพัฒนาขึ้นเพราะว่า ถ้าไม่พัฒนานะครับทีมชาติเราก็จะไม่ไปไหน เราก็อยู่แค่นี้ เราก็จะโดนเราจะขึ้นไปคัดบอลโลก ในระดับเอเชียเราจะไปเล่นเอเชียนคัพเราโดนเขาตบหัวหมดดีไม่ดีนะท่านผู้ชมผลงานเวียดนามผลงานมาเลมันอาจจะดีกว่าเรานู่นนี่นั่นในอนาคตอ่ะ ก็ไม่แน่นะท่านผู้ชม ใช่ไหมครับ อาจจะมีใจชื้นมานิดนึงในเรื่องของแบงคอกเนาะ แบงคอกอาจจะมีแบบว่าอาจจะเป็นโมเดลเนาะโมเดลเล็กๆ prototype เล็กๆให้ทีมสโมสรหลายๆสโมสรได้เป็นโมเดลในการเล่นวิธีการเล่นแบบ modern football เนาะนะครับ ที่จริงอ่ะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะแบบว่ามีเงินมันก็ต้องมีความรู้ เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่า ไปแกะสูตรไปแกะวิธีการฝึกซ้อมของแต่ละทีมมาก็ได้แบบว่าเอ้ยเขามีวิธีการอย่างไรเอามาปรับใช้กับเรา ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับท่านผู้ชม บอลไทย เมื่อไหร่จะไปไหนสักที ผมนี่โคตรปวดใจเลยเวลาบอล ตัวแทนสโมสรไทยเล่นเอเชียแพ้ตกรอบเมื่อทีมชาติไทยแพ้ตกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาตรฐานมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมมาตรฐานการเล่นของเรามันอยู่ตรงไหน นะ นั่นแหละครับท่านผู้ชม ก็เซ็งกันไปนะฮะโอเคครับลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ